หลักเกมเราก็เป็นรองอยู่แล้ว แต่วันนี้เราก็เป็นหมาล่าเนื้อ อย่าเดินอย่างเดียว วิ่งสู้ฟัดอย่างเดียว เอาแค่เสมอก็พอแล้วเสมอก็เหมือนชนะเผื่อฟลุกเผื่อฟลุก
ไม่ได้คาดหวังว่าถึงจะชนะแต่ก็อย่างน้อยก็ไม่อยากให้แพ้อยากมีแต้มกลับบ้าน
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บี เค บี Channel ทัวร์สนามวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศของสนามช้างอารีนาวันนี้เป็นคู่ระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของกระต่ายแก้ว บีจี ปทุมยูไนเต็ดโดยคู่นี้จะแข่งในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับทุกคนก็ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงสนาม บี จี Stadium แล้วนะครับผมนี่ทางหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็นสนาม บี จี Stadium นะครับตรงนู้นก็จะเป็นรถบัสที่จะคอยบริการไปสนามช้างอารีนานะครับผมก็ใช้บริการรถบัสนะครับโดยลงทะเบียนอยู่ที่ห้าร้อยบาทถือว่าถูกมากกันเลยทีเดียวและอย่างก็จะมีรถตำรวจนำทางด้วยนะครับรถบัสจะออกเก้านาฬิกานะครับตอนนี้แปดโมงสี่สิบห้าแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปลงทะเบียนก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีรถตู้เสริมด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไม่ทันแล้วก็อันนี้ก็จะมีรถบัสของแมนนะครับมีอยู่สองคันนะครับทุกคนที่เดินทางไปที่ช้างอารีนา
ค่าบัตรสองร้อยห้าสิบค่ะ
โอเค เรียบร้อยสองร้อยห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จับฉลากหนึ่งอันได้เลยครับพี่บอย
ได้ โอเคครับ
ยูโรเลยจ้า
กี่อันนะ
พี่รวบไปเลย
จริงดิก็เดี๋ยวผมไปขึ้นรถตู้ดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าผมลงทะเบียนช้าว่าสโมสรมีรถตู้เสริมไว้ให้เนี่ยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นรถตู้เสริมก็จะมีอยู่สองคันนะครับเดินทางสะดวกและปลอดภัยมากเลยทีเดียวนะครับทุกคนมีรถตำรวจคอยนำทาง
Six hours later.
นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมถึงสนามช้างอารีนาแล้วนะครับเพิ่งลงจากรถมาเมื่อกี้นี่เองนะครับทุกคนนี่มาจอดเทียบท่าที่สนามช้างอารีนาเนี่ยทุกคนสนามช้างอารีนาครับผมอันนี้ก็แฟนบอล บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับลงมายึดแข้งยึดขาอยู่ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวก็ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปชมบรรยากาศด้านหน้าของสนามช้างอารีนากันเลยครับผม
ก็วันนี้ก็ขอมีแต้มกลับบ้านก็ถูกใจแล้วครับพี่วันนี้ไม่ได้คาดหวังว่าถึงจะชนะแต่ก็อย่างน้อยก็ไม่อยากให้แพ้อยากมีแต้มกลับบ้าน
แล้วก็วันนี้อยากได้สกอร์เท่าไหร่ครับ
ก็บุรีรัมย์หนึ่งครับแต่ว่า บี จี จะเป็นสองคว้าสามแต้มกลับบ้านครับผมไปฉลองให้กับแฟนบอลหน่อยครับ
A few moments later.
ป่ะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปชมบรรยากาศด้านหน้าของสนามช้างอารีนากันเลยครับผม นี่ผมก็ข้ามถนนมาแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นฝั่งโซนเอ็นนะครับทุกคนเนี่ยอันนี้ก็เป็นฝั่งโซนเอ็นนะครับส่วนตรงด้านนู้นนะครับผมก็จะเป็นทางเข้าฝั่งทีมเยือนนะครับนี่พี่ต้องนะครับนี่ ถือธงกระต่ายแสบพี่
ครับผม
โอ้
ผู้รักษาธง
ผู้รักษาธงผู้รักษาธงอันนี้ก็แฟนบุรีรัมย์มาเยอะเลยนี่อันนี้ก็แฟนบอลบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับเนี่ยเนี่ยทุกคนห้องน้ำก็จะอยู่ด้านข้างของสนามช้างอารีนาเพิ่งแค่ห้าโมงเองแฟนบอลบุรีรัมย์มาเยอะมากเลยเยอะจริงๆครับผมสวัสดีครับณเดชน์
ครับ เดชกระต่ายแสบครับผม
วันนี้มีความคาดหวังกับสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดยังไงครับ
หลักเกมเราก็เป็นรองอยู่แล้วแต่วันนี้เราก็เป็นหมาล่าเนื้ออย่าเดินอย่างเดียววิ่งสู้ฟัดอย่างเดียวเอาแค่เสมอก็พอแล้วเสมอก็เหมือนชนะเผื่อฟุกเผื่อฟุก
A few moments later.
ก็ครั้งที่แล้วนะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเล่นในบ้านชนะการท่าเรือ เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อครั้งที่แล้วก็บุกไปชนะอยุธยาถึงสี่ประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งมาแล้วหกนัดมีทั้งหมดสิบแปดคะแนนอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางส่วน บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่หกของตารางมีทั้งหมดแปดคะแนนและก็บรรยากาศวันนี้นะครับถือว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งกันเลยทีเดียวน่าจะไม่มีฝนตกในช่วงการแข่งขันนะครับถ้าไม่มีฝนตกมาวันนี้ผมว่าเป็นเกมที่สนุกและเป็นเกมที่มีคุณภาพจริงๆครับเพราะว่าทั้งสองทีมใหญ่มาเจอกันถือว่าเล่นสนุกแน่นอนการเดินทางในครั้งนี้นะครับผมผมใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงนะครับทุกคนกว่าจะมาถึงสนามช้างอารีนาแล้วก็มากับรถสโมสรถือว่าสะดวกมากๆกันเลยทีเดียวมีทั้งรถตำรวจนำทางนะครับผมแล้วก็ผมได้ซื้อตั๋วสโมสรจัดให้ครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทก็ตั๋วฝั่งทีมเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทอยู่แล้วนะครับทุกคนส่วนตรงด้านโน้นนะครับผมก็จะมีของมาขายด้วยนะครับซึ่งอยู่ออกห่างจากสนามช้างอารีนามานิดเดียวนะครับทุกคนวันนี้จะแข่งประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับทุกคนด้านหลังผมก็จะเป็นสนามช้างอารีนานะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปเก็บบรรยากาศด้านหน้าแล้วก็ด้านในสนามช้างอารีนากันเลยครับผมนี่นะครับทุกคนช็อปของสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็มาเปิดที่สนามช้างอารีนาเลยนะครับคนก็จะมีเสื้อนะครับพร้อมชื่อแล้วก็เบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับหรือว่าจะเป็นเสื้อเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับทุกคนมีทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองดำนะครับ นี่ มีมาขายที่สนามช้างอารีนาด้วยก็จะมีเสื้อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับทุกคนเป็นเสื้อสีเทารุ่นของปีที่แล้วนะครับราคาก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ บาทกับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนี่แล้วก็มีเสื้อยืดก็มาขายด้วยนะครับก็สะดวกดีนะครับทุกคนช็อปมาเปิดที่สนามช้างอารีนาเพื่อมีแฟนบอล บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่อยู่บุรีรัมย์ได้จับจ่ายซื้อกันนะครับผมนี่สนามช้างอารีนานะครับทุกคน ปกตินะครับผมผมก็มาสนามนี้บ่อยมากเลยทีเดียวนะครับผมมารวมๆเกือบสิบครั้งแล้วนะครับทุกคนตั้งแต่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดมาเยือนผมก็มาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถนักเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมเนี่ยทุกคนมาแล้วแต่ผมมาไม่ทันบูธด้านหน้าของสนามช้างอารีนาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับทุกคนมาเล่นเกมที่นี่เพื่อแบบว่าชิงของรางวัลเยอะจริงๆผมเจอแก๊งกระต่ายแสบเฮ้พี่ต้องเฮ้ พี่หนึ่งก็ตายแซบ แฟนบอลบุรีรัมย์เยอะมากๆเดินมาก็มีแต่แฟนบอลบุรีรัมย์นะครับผมผมว่าวันนี้แฟนบุรีรัมย์มากันเป็นหมื่นแน่นอนเนี่ยนะครับทุกคนช็อปของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดก็จะเข้าทางด้านนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมช็อปของสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกันเลยนะครับทุกคน
เรามาทำไมเรามาทำไมเรามาทำไมเรามาเชียร์บีจีลุยมันเข้าไปยิงมันเข้าเอาให้สะใจเพราะเราคือบีจีเยือกมันก็ไปยาวเราก็ไปเชียร์แต่บอลไปพวกเราคือบีจีแพ้ไม่เป็นไรชนะเราสะใจพวกเป็นเป็นอย่างไรเราก็เชียร์บีจีตะโกนให้สุดใจ ทุกสนามเราต้องไป เชียร์ให้สุดใจ เพราะเราคือบีจี แม้ใครไม่มา พวกเราก็มา เราไม่ธรรมดา เพราะเราคือกระต่ายแซฟ
แฟนบอลของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเยอะมากจริงๆนะครับทุกคนเนี่ยทุกคนแบบว่า เสื้อของบุรีรัมย์ไซส์เล็กก็มีนะครับมีทั้งแฟนบอลของบีจีปทุมแล้วก็บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ภายในช็อปของสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับเสื้อยืดก็มีมาขายครับเยอะมาก เยอะมากจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอของสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับ เสื้อยืดก็มีมาขายด้วย เนี่ยทุกคน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
เรามาทำไมเรามาทำไมเรามาทำไมเรามาเชียร์บีจี
นี่สติกเกอร์ก็มีนะครับทุกคนมีทั้งหมวก แล้วก็มีสติกเกอร์ก็มีนะครับ ถือว่าช็อปที่สโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดของขายเยอะมากกันเลยทีเดียวนะครับผม รวมทั้งแฟนบอลด้วยโอ้โหเยอะจริงๆทุกคนกระเป๋าก็มี เนี่ยทุกคนก็จะมีบริการรับสกรีนด้วยนะครับ ทั้งชื่อแล้วก็เบอร์
ไม่มา พวกเราก็มา เราไม่ธรรมดา พวกเราคือกระต่ายแซฟ
นี่นะทุกคนตรงนั้นนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่าย ticket นะครับนี่อันนี้ก็คือราคาต่อปี ของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับผม แต่ละแพ็กเกจ
เรามาทำไมเรามาทำไมเรามาทำไมเรามาเชียร์บีจีลุยมันเข้าไปยิงมันเข้าเอาให้สะใจ
อีกอย่างนะครับทุกคนประตูเพิ่งเปิดเมื่อกี้เองแต่ว่าแฟนบอลก็มาต่อคิวเพื่อชมบรรยากาศด้านในของสนามช้างอารีนานะครับเอ้ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งชิลด้วยนะทุกคน ของสนามช้างอารีนา มีเก้าอี้คอยบริการแฟนบอลอยู่ด้วยนะครับ เยอะจริงๆ ก็เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปชมบรรยากาศฝั่งทีมเยือนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฝั่งทีมเยือนนะครับ เป็นบรรยากาศ ต่อคิวเข้าสนามช้างอารีนานะครับ
A few moments later.
นี่นะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศของฝั่งทีมเยือนนะครับสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดบูมอยู่ข้างๆนะครับถือว่าบรรยากาศสุดยอดมากๆกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปชมบรรยากาศด้านในของสนามช้างอารีนากันเลยนะครับผมกองเชียร์ของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับกำลังจะเข้าไปในสนามช้างอารีนานะครับทุกคนพโยกระต่ายแสบเอ้ พี่ต้องพี่ต้องนี่ เดี๋ยวตามเข้าไปเดี๋ยวตามเข้าไป โอเค
A few moments later.
ใจให้ได้มาขอนี่คือเสียงคำราม เจ บี เจ เรามาเชียร์บีจี เรามาเชียร์บีจี ทุกคนก็ตอนนี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ว่าลูกลูกที่สามไม่ได้นะครับ โอ้โห นึกว่าเข้าทุกคนโอ้
A few moments later.
อ่าพี่น้องบีจีขอมือมาขอมือมาเร็ว อ่านักเตะครับขอมือมาเลยครับ วันนี้เรามาด้วยใจเราสู้ด้วยใจ วันนี้นายสู้เต็มที่พวกเราก็เชียร์เต็มที่ใช่ไหม We love บี จี We cheer บี จี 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 อ่าพี่น้องใครมีผ้าพันคอชูขึ้นมาหน่อยเร็วมามามาชูมาชูมารวมพลังหนึ่งเดียวของชาวบีจี We come to cheer บี จี พี ยู We come to cheer ปทุมธานี The team of blue and white The team of blue and white เดี๋ยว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